สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้นั้นมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สี่กปปสซึ่งโดนศาลชั้นต้นตัดสินไปนั้นและก็ได้ ทำการประกันตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนออกมาก็มีดราม่าเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านปมที่เข้าไปแล้วออกมานั้นหัวกระบาลยังมีผมอยู่เต็มกระหม่อมนั้น แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งหลาย คลางแคลงใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านว่าทำไมถึงไม่โดนก้อนผมนั้น ก็ต้องมาติดตามอีกทีครับท่านส่วนสุเทือกเทพสุบรรณก็ได้ออกมาเกือบจะหลั่งน้ำตานะครับท่านผู้ชมเป็นภาพของชายชราคนหนึ่งเมื่อวานนั้นบอกว่าเสียใจอย่างสุดล้นปมทำให้สามรัฐมนตรีหลุดเก้าอี้ครับท่าน โดยหลังจากที่เป่านกหวีดมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมจนได้ดิบได้ดีอย่างเหลือเกินนั้น ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับท่านโดย จากห้อง รัฐมนตรีตอนเช้ายังเป็นพนักท่านรัฐมนตรีว่าการอยู่ตอนบ่ายเกือบจะเย็นๆนั้นก็กลับกลายเป็นผู้ต้องขังเดินหน้าเข้าสู่เรือนจำอย่างเป็นทางการนั้นก็ยากที่จะทำใจนะครับท่านผู้ชม ส่วนคุณณวัฒน์ อินทรไกรศีลก็ได้ออกมาแซะนุสบาปุณกันภรรยาของบีพุทธิพงศ์ครับท่านหลังจากหลุดตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นโดยก็ได้มีการ ขุดอดีตต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมสำหรับการโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นั้นโดยเดลินิวแจ้งเข้ามาครับท่านณวัฒน์แซะนุสบาหลังสามีหลุดตำแหน่งรัฐมนตรีเอาละเว้ยตอนนี้โดยณวัฒน์แซะนุสบาสามีพุทธิพงษ์หลุดจากตำแหน่งหลังโดนศาลตัดสินจำคุกกปปสคดีกบฏนั้น ก็ได้มีการไปขุดโพสต์อย่างชั่วนาตาปีครับท่านโดยตอนหนึ่งนั้นได้โพสต์ถึงนักเรียนเลวสำหรับนุสบาถือว่าเป็นคนดังในแวดวงบันเทิงสำหรับอ่ะคุณณวัฒน์นะครับท่านอดีตเอ้ยพิธีกรผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความระบุว่าตอนนี้เข้าใจแล้วครับคำพูดที่เคยโพสต์ไว้นั้นต้องการสื่อถึงใครเครดิตในภาพโดยภาพดังกล่าวเป็นภาพของอดีตนักแสดงนางเอกชื่อดังนุสบาปุณกันครับท่านคู่กับสามีคือบีพุทธิพงษ์นั้นซึ่งผมมักจะสวัสดีอยู่บ่อยๆเฮ้ยบีสวัสดีด้วยเว้ยเฮ้ยโดยได้หลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนะครับท่าน โดยมีการ บอกว่าโพสต์เอ่อกับแชร์แคปชั่นของอดีตนางเอกคนดังที่เคยโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ที่เตือนไปยังเยาวชนที่ร่วมชุมนุมกับม็อบปลดแอกโดยระบุว่ากลับบ้านเถอะน้องอีกไม่กี่ปีก็เลือกตั้งใหม่แล้วโดนคดีมีแต่เสียเงินหมดตัว ติดคุกหมดอนาคตครับท่านพร้อมข้อความระบุว่าตอนนี้เข้าใจแล้วครับคำพูดที่เคยโพสต์ไว้ วันนั้นต้องการสื่อและหมายถึงใครอันที่สองนี้มาจากคุณณวัฒน์นะครับท่านก็เป็นสิ่งที่โดนประชาชนทั้งหลายนั้น แห่จับจ้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านในปมที่ได้ประกันตัวส่วน แกนนำราษฎรนั้นยังไม่ได้ประกันโดยไทยรัฐก็ส่งเข้ามาสี่แกนนำราษฎรชวดอีกทนายเผยศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลย สิบเอ็ดโมงกว่าครับท่านโดยคุณนรเศรษฐ์นาหนองตูมเผยศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวสี่แกนนำกลุ่มราษฎรชี้คำสั่งศาลชั้นต้นชอบแล้วนะครับท่านอันนี้ก็เป็นคำสั่งไม่อนุญาตตัวให้ประกันกลุ่มราษฎรผลิตชีวารักษ์กับพวกโดยให้ผลว่าไม่มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเอ้ยคำสั่งเดิมนั้นก็ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นถึงกับขั้นจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่าผมก็จะพยายามเดินไปบอกเขาว่าอย่าพูดแบบนั้นนะนะครับท่านหนูตายแล้วตายแล้วเกือบจบไม่ถูกครับท่าน ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนสุเทือกหลังจากที่ออกจากเรือนจำนั้นเป็นภาพใส่เสื้ออะไรสักอย่างไม่ทราบว่าห่านคู่หรือเปล่าใส่ รองเท้าเออนะครับท่านแล้วก็กางเกงไม่ทราบว่าแบบจับหมูหรือเปล่านั้น ก็ได้มีการออกมาบอกจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์เทพเทือกทิ้งปริศนาไม่ไว้ใจใครเอาละเว้ยตอนนี้โดยเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเทพเทือกไม่ไว้ใจใครแล้วนั้นก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป โดยเทพเทือกทิ้งปริศนารายการถอนหมุดข่าวทางนิวันวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จับคำพูดของสุเทพเทือกสุบรรณหลังถูกปล่อยตัวชั่วคราวชั่วคราวนะครับท่านไม่ใช่ไปทำความชั่วอะไรนะไม่เกี่ยวกันเออเดี๋ยวบอกไว้ก่อนออกจากเรือนจำอาจจะต้องติดคุกในวันข้างหน้าซึ่งดูท่าทางแล้วไม่ค่อยจะน่าไว้ใจเท่าไหร่จะเป็นปริศนา หมายถึงไม่ไว้ใจใครหรือไม่อย่างไรนั้นเราก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านแต่ที่แน่ใจคือพวกแกนนำกปปสนี้ได้รับการประกันตัวออกมาหมดแล้วนั้นส่วนกลุ่มราษฎรชั่วนะครับท่านก็เป็นที่จับจ้องว่าวันพรุ่งนี้นั้นม็อบยี่สิบแปดกุมภาที่จะมีการชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัย เวลา สิบห้านาฬิกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นหรือว่าตอนเช้านั้นท่านไปติดตามอีกทีนะครับท่านโดยผมโค้ดไว้แล้วมันหายก็จะได้ทำการเดินทางไปบ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านผู้ซึ่งเป็นนายกผู้ท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้ง อย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน เซลล์หรือ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์สำหรับเซลล์สมองนั้นเยอะมากครับท่าน ก็ต้องจับตามองส่วนทางบชนก็เตรียมกำลังสี่กองร้อยรับม็อบรับม็อบบุกบ้านบิ๊กตู่พรุ่งนี้ก็ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้นั้นม็อบเกิดแผ่วขึ้นมานั้นก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายนั้นโดนทะลุทะลวงได้นะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองวันพรุ่งนี้ว่า ม็อบนี้จะ เต็มไปด้วยความคึกคักเหมือนกับปีที่ผ่านมาหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจและกลับมาที่ถาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมครับท่านโดยหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษานั้นนายถาวรเสนเนียมอดีตกปปสซึ่งโดนตัดสินจำคุกไปและประกันตัวออกมาแล้วนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็ได้โพสต์ว่าวันพรุ่งนี้จะไป ทำการขนของออกจากกระทรวงนะครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนหลังจากนั้นไม่นานชั่วคุชั่วยามก็สรุปคือไม่ได้ประกันตัวสำหรับในวันนั้นก็เหนือความคาดหมายครับท่านโดยได้มีแกนนำบางกลุ่มนั้นออกมาบอกว่าคิดว่าจะต้องมีความผิดแต่ไม่คิดว่าโทษจะหนักและรุนแรงขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะไม่ได้ประกันครับท่านส่งผลให้ณัฐพลทิพย์สุวรรณผู้ซึ่งโดนนักเรียนเลวไล่ไปต่อแถวแล้วก็บีพุทธิพงษ์แล้วก็ถาวรเสนเนียมนี้หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีอย่างทันทีเลยครับท่านส่วนตำแหน่งสสนั้นไอ้น้อมนำได้ออกมาบอกว่ายังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมสำหรับพุทธิพงษ์ปุณกันและถาวรเสนเนียมนั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วน ณัฐพลทีพสุวรรณครับท่านผู้ซึ่งจะส่งภรรยาหรือว่านางทยาทิพย์สุวรรณนั้นลงสมัครผู้ว่ากทมก็ชวดครับท่านแม่มือเอ้ยโดนตัดสิทธิ์ห้าปีก็สร้างความคืนเคงให้กับกลุ่มนักเรียนเลวอย่างไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมผมก็ยังแทบไม่อยากจะเชื่อเลยวันนั้นส่วนนายราเมศวังเวงครับท่านแห่งประชาธิปัตย์จ่อยื่นฟันสสราเมศจ่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญเอ้ยศาลยุติธรรมพิจารณาพฤติกรรมสสโพสต์โจมตีปล่อยตัวแปดแกนนำกปปสครับท่านต้องให้ได้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เดี๋ยวมันจะหาว่าผมเผยแพร่ fake news อีกนั้นโดยตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าธรรมนัสพรหมเผ่าด็อกเตอร์จาก California University สาขาหมู่เกาะวานูอาตูนั้นจะขยับจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีดีอีหรือว่ารัฐมนตรีศึกษาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือมันคือแป้งใช่ไหมวะอ๋อยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะครับท่าน กระเดือกติดคอเลยนะครับท่านผู้ชมพูดถึงพวกนี้นั้นส่วนถาวรเสนเนียมเล่าประสบการณ์ในคุกกินอยู่หลับนอนเหมือนนักโทษคนอื่นมีความสุขมากครับท่านเอาละเว้ยไม่ทราบว่าออกมาทำไมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่บอกว่ามีความสุขอย่างสุดล้นนั้นถาวรเล่าประสบการณ์ในคุกอร่อยมากนะของกินนะไม่ใช่กินอยู่หลับนอนเหมือนนักโทษคนอื่นมีความสุขมากเผยยังเป็นสสประชาธิปัตย์จนกว่าศาลจะพิพากษาถูกจำคุกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพออกมาแบบนี้ครับท่านมีความสุขอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียว ไม่น่ารีบประกันฉันยังมีเออไม่ใช่ไม่ใช่นะครับท่านก็ได้ประกันตัวออกมาแล้วแต่บอกว่ามีความสุขนั้นก็น่าจะนอนค้างแรมที่นั่นอีกสักช่วงหนึ่งหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อยู่นะครับท่านโดยได้ประกันตัวออกมาพร้อมเพียงอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมตามความคาดหมายส่วนที่เหนือความคาดหมายนั้นคือวันที่เดินเข้าเรือนจำครับท่านไม่นึกไม่ฝันว่าจะไม่ได้ประกันตัวนั้นก็มีหลายสำนักออกมาเรื่องนี้ว่าเป็นการตัดขากปปสหรือเปล่าเพื่อให้พลเอกประวิตรนั้นคุมพรรคได้อย่างเบ็ดเสร็จหรือเป็นการปราบพยศนั้นผมก็ไม่อาจจะตอบแทนท่านได้นะครับก็ต้องขอแถลงเรียนไขไว้ตรงนี้โดยได้บอกบางช่วงว่าขณะที่การเป็นสสในพรรคประชาธิปัตย์ยังคงอยู่จนกว่าศาลจะพิพากษาให้ตนถูกจำคุกอ่าอันนี้ถูกจำคุกไปแล้วนะครับท่านแต่ว่ายังเหลือศาลอุทธรณ์ฎีกาถึงวันนั้นการเป็นสสจะสิ้นสุดลงทันทีครับท่านก็เป็นสิ่งที่แกนนำออกมา เรื่อยๆแล้วครับท่านส่วนมาที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เหน็บแรงกปปสติดคุกเพื่อชาติครับท่านวันเดียวนี้เลยเอ้ยวันสองวันนี้เพื่อชาตินะครับท่านเป็นฮีโร่นั้นโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาชูวิทย์เหน็บแรงกปปสติดคุกเพื่อชาติเป่านกหวีดจนได้เป็นรัฐมนตรีซัดพอกันทีฮีโร่ประเทศไทยโดยฮีโร่ที่ว่านั้นไม่ทราบว่าเป็นฮีโร่หรือว่าฮีลวงหลังจากที่ชูวิทย์เหน็บแรงกปปสติดคุกเพื่อชาติโหมปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจบลงที่เผด็จการแปรรูปเป่านกหวีดจนได้เป็นรัฐมนตรีซัดพอกันทีฮีโร่ประเทศอืมเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยโพสต์ข้อความว่าติดคุกเพื่อชาติกลุ่มกปปสก่อความเสียหายไว้อย่างไรไม่ต้องบรรยายเพราะความจริงปัจจุบันชัดเจนถึงผลพวงในอดีตเมื่อรัฐบาลขณะนั้นล้มแล้วไม่พอยุบสภาแล้วไม่หยุดไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งนะครับท่านนำพาไปสู่การสมคบคิดรัฐประหารนั้น โดยใช้กุศโลบายปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจบลงที่ได้เผด็จการแปรรูปมาเป็นรัฐธรรมนูญที่มาของพรรคปัดเศษสวะนะครับท่านแต่ว่าเขาเขียนว่าปัดเศษอย่างเดียวนั้นผมเติมให้เมื่อกี้จนสภากลายเป็นสภาพดงงูเห่าโอ้โห ไม่ได้มีอะไรปฏิรูปไปเลยสักนิดครับท่านโดยสนองสนามบินหนองงูเห่าหรือว่าสุวรรณภูมิชื่อเก่าในอดีตนั้นคือหนองงูเห่านั้นอาจจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ในสภาแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่อาจทราบได้ลุงฮีโร่สุเทพไม่ได้เลิกเล่นการเมืองอย่างที่บอกเออตอนชวนคนลงถนนปิดบ้านปิดเมืองกับตั้งพรรคการเมืองสู้ศึกเลือกตั้งแต่คนรู้เท่าทันได้สสแค่หยิบอุยหมออ้อยครับท่านได้สสแค่นิดน้อยอืมส่งผลกระทบไปถึงพรรคประชาธิปัตย์จนต้องยอมคืนน้ำลายกันเป็นพวนเพื่อได้ร่วมรัฐบาลส่วนกปปสแปลงร่างเป่านกหวีดจนได้เป็นรัฐมนตรีตอบแทนบุญคุณวันที่ก่อนศาลชั้นต้น ลงหนักเบาแล้วแต่พฤติการข้อหาหนักยกทั้งกบฏก่อการร้ายล้มล้างการปกครองเดินโชว์เข้าคุกสองวันได้ประกันเพราะไม่มีพฤติการหลบหนีได้ไปต่อสู้อุทธรณ์และฎีกาส่วนกลุ่มราษฎรยังไม่ได้ตัดสินคดีไม่มีพฤติการหลบหนีเหมือนกันแต่ถูกอยู่คุกต่อยังไม่ได้ประกันตัวกว่าจะคดีจะจบคนคงลืมแค่ทบทวนความทรงจำว่าใครทำอะไรไว้ผลลัพธ์ประเทศไทยได้อะไรใครจะชื่นชมอย่างไรก็แล้วแต่ส่วนคนที่คิดได้ต่อไปก็อย่าหวังพึ่งฮีโร่อีกก็แล้วกัน พอกันดีฮีโร่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมติดคุกเพื่อชาตินั้นโดยชาติที่ว่านั้นชาติหมาหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยมีการทำเก๋ไก๋สไลเดอร์เดินเข้าเรือนจำแค่สองวันนั้นก็ได้เป็นฮีโร่กันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อส่วนสุเทือกเมื่อวานนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าเสียใจอย่างรุนแรงด้วยน้ำเสียงสั่นเครือครับท่านหลังจากที่ตอนเป็นกปปสอยู่บนเวทีนั้นก็ได้ทำการสะอึกสะอื้น หน้าหน้ามันทำยากนะครับท่านขออภัยที่ทำหน้ามันไม่เหมือนเพราะมันเป็นไอ้หน้าดำ ทำยากครับท่านแล้วก็ต่อมาหลังจากที่มีการเลือกตั้งก่อนจะมีการเลือกตั้งตั้งพรรคอะไรของมันนั้นพรรคสลิมลอดช่องนี้นั้นก็ได้ทำการหลั่งน้ำตาเพื่อชาติอีกแล้วแล้วก็มารอบนี้ก็สะอึกสะอื้นนะครับท่านผู้ชม แม่มึงเอ้ยกูไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อดีแล้วนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ป่าช้างทั้งหลายนั้นเกิดอาการขึ้นอย่างชั่วนาตาปีแต่ขึ้นที่ว่านั้นขึ้นอะไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วนนักเขียนซีไรต์บอกเด็กรุ่นใหม่เกลียดกปปสเพราะอะไร ทำให้พ่อแม่เขากลายเป็นคนหยาบคายเสียสติอุ้ยตายแล้วตายแล้วอันนี้จากไทยโพสต์เลยครับท่านโดยสื่อสลิมส่งเข้าประกวดอันนี้ผมก็จึงไม่พลาดที่จะต้องเอามานะครับท่านโดยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนักเขียนซีไรต์นางวีรพรนิติประภานักเขียนรางวัลซีไรต์ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มแคร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าสิ่งที่เพื่อนๆกปปสอาจไม่รู้เด็กเด็กรุ่นใหม่โกรธและเกลียดพวกคุณมากนะหลายคนจดจำพ่อแม่ที่อบอุ่นน่ารักเข้าเข้าใจซึ่งกลายสภาพเป็นคนเกรี้ยวกราดหยาบคายเสียสติในช่วงเวลาเคลื่อนไหวนั้นและเขาก็ไม่ให้อภัยช่องทีวีหลายๆช่องที่ปลุกปั่นพ่อแม่เขาด้วยโอ้ยอันนี้ไม่ทราบว่าลามไปถึงช่องที่โดนแบนโฆษณาหรือว่าช่องใหม่ที่มีพวกสลิมไป เป็นพิธีกรข่าวหรือเปล่าไม่ได้เขียนในนี้ครับท่านอันนี้เติมให้และเขาก็ไม่ให้อภัยช่องทีวีหลายๆช่องที่ปลุกปั่นพ่อแม่เขาด้วยความเกลียดชังมหาศาลคนนั้นกัดกร่อนทำลายจนพ่อแม่เขาไม่เคยกลับไปเป็นคนเดิมอีกมีหนำซ้ำการล้มระบอบเอ้ยระบบการเลือกตั้งเชียร์รัฐประหารยังทำให้บุพการีเหล่านั้นเลี้ยงดูเขามาอย่างใช้อำนาจเผด็จการและทำลายวัยเด็กของพวกเขาไปแฮชแท็กไม่รู้ว่าจะบอกพวกพ่อแม่ยังไงเวลาปรึกษาว่าทำไมลูกไม่รักครับท่านอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวอันนี้อ่านตามตัวอักษรครับท่านโดยช่วงนี้นั้นก็จะมีสลิม ไอ โอ เข้ามาปั่นป่วนผมอยู่เรื่อยๆไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือถ้าเป็นผมก็คงใจหายครับท่านแต่โชคดีว่าผมไม่ได้ไปเป่านกหวีดไกพวกนี้นั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีด้วยนั้นแต่ลองมาคิดย้อนดูแล้วแค่เป็น ตำแหน่งโอ้ยต่ำกว่ารัฐมนตรีก็ได้ครับท่านตอนเช้าเดินขึ้นศาลนั้นโอ้ยสายอันอาจอีกตัวนึงก็รุนรถเข็นมานะครับท่านผู้ชมซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะได้ใช้จริงในอนาคตนั้นตอนเช้ามายังเป็นพนักท่านรัฐมนตรีว่าการอยู่เลยแต่พอตกช่วงบ่ายช่วงเย็นครับท่านก็ได้แปลสภาพเป็นผู้ที่เป็นนักจุดๆนะครับท่านเหมือนกับที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเฮ้ยนั่งลงไอ้นักจุดๆหรือเปล่านั้นก็มุ่งหน้าสู่เรือนจำอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมนะครับท่านผู้ชมโดยบทสรุปอันนี้เราอย่าเพิ่ง ตัดสินให้เร็วไปครับท่านเพราะยังเหลืออีกสองศาลโดยบางคนก็บอกว่ามวยล้มต้มคนดูผมก็พยายามจะบอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีครับท่านส่วนเอปรินาฟังอยู่มันจะยิ้มไม่ออกแล้วงานนี้หลังจากที่วันที่ยี่สิบแปดคือวันพรุ่งนี้หมดไปนั้นก็จะหมดสมัยการประชุมก็จะไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองอีกต่อไปหลังจากที่ผบตรได้ทำเรื่องมาถึงชวนหลีกภัยครับท่านโดยก่อนหน้านั้นชูคุณยาม ปรินาตัดพ้อเจอผิดจริยธรรมร้ายแรงคนแรกของประเทศหลังปปชฟันคดีก็ซึ่งไม่น่าแปลกเท่าไหร่ครับท่านเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีเลยนั้นนะครับท่านผู้ชม ส่วนธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านมันคือแป้งควงจุ๊บจิ๊บลงพื้นที่ให้กำลังใจอสมพะเยามอบเครื่องวัดอุณหภูมิคัดกรองโควิดอ๋ออีกอันหนึ่งประชาชาติธุรกิจบิ๊กป้อมปราบกบฏไม่ไว้วางใจสางบัญชีแค้นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยจับตานายกปรับครม.ใหม่หลังสามรัฐมนตรีติดคุกคดีกบฏธรรมนัสสันติพร้อมพรรคนฤมลลุ้นอัปเกรดขึ้นรัฐมนตรีว่าการ ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนทางมาดามเดียนั้นก็โดน พักต่อว่าอย่างกระอ่วมเลยหรือเปล่าตามที่กระแสข่าวออกมานั้นผมก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆคือวันก่อนนั้นยังได้ออกมาโผล่ให้กำลังใจพวกกปปสอยู่นั้น ก็สร้างความยังไงนั้นผมก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับท่านผู้ชมเสียดายความน่ารักอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือไม่อย่างไรนั้นสุดแท้แต่โฆษกประชาธิปัตย์เผยประชาธิปัตย์ยังไม่คุยเรื่องปรับครม.แจ้งเข้ามายี่สิบเก้านาทีก่อนโอ้ยน่าเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวมึงนะครับท่านก็สรุปว่าเป็นไปตามนี้โดยอันนี้ปัดผ่านมาเจอวันนี้กทมและปริมณฑลและก็หลายๆภาคในประเทศนั้นอาจที่จะร้อนเป็นพิเศษนะครับท่านควงคู่มากับการเมืองนั้นก็ยังเดือดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยต้องจับตามองว่าศึกรัฐมนตรีที่หลุดออกไปนี้จะมีการแย่งชามข้าวกันอีกหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ถ้าทราบแน่ๆนั้นคือม็อบยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมวะอ๋ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถ้าจะไม่ผิดนั้นก่อนที่จะมุ่งหน้าไป หาประยุทธ์ที่บ้านนั้นก็ได้บชนเตรียมกำลังสี่กองร้อยรับม็อบบุกบ้านบิ๊กตู่พรุ่งนี้นะครับท่านเราก็ต้องติดตามอีกทีนึงว่าจะมีคอนเทนเนอร์คอนเทนเกอร์เหียบเอ้ยลวดหีบเพลงอะไรนะมาตั้งอีกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจส่วนต้องย้ำอีกทีที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมานั้นบอกว่าหมดสมัยแล้วการพูดว่าเป็นฮีโร่ฮีลวงนี้นะครับท่านผู้ชมและนายสุเทพนั้นก็บอกว่าภูมิใจครับท่านติดคุกเพื่อชาตินั้นก็ไม่ทราบว่าชาติที่ว่านั้นคือชาติจุดๆอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ส่วนไอ้ที่ไปติดคุกติดตารางนี้จะหลุดจากตำแหน่งสสหรือไม่นั้นต้องจับตามองอีกทีครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นให้ทั้งหลายได้เข้าใจกันขณะนี้ถ้าเรารับฟังข่าวที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านสุขีสุขีอยู่ดีมีสุขจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชม